อุ้ย กำลังแทะข้าวโพดมันเลย ถ้าเผื่อใครงงนะคะ ว่ากำลังทำอะไรกับซังข้าวโพดอันนี้ เดี๋ยวลองคลิกไปดูที่นี่ค่ะ คลิปอันเก่า แล้วก็จะรู้ว่าเราทำอะไรกับข้าวโพดไปบ้าง แต่ว่าอันนี้คือเป็นข้าวโพดที่พลอยงับแทะไปหมดแล้ว แล้วก็ประโยชน์ของไอ้ตรงซังข้าวโพดที่เหลือเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ทราบ เพราะชอบมากไอเดียคนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาทำยังไงกันนี่เลยค่ะ ทานเสร็จนะคะ เลาะอะไรไอ้พวกนี้ออกให้หมด วางตากแดดไว้เลยค่ะพอเสร็จแล้วตากจนแห้งนะคะ มันจะคล้ายๆใยบวบอะค่ะ ที่พอมันแห้งเนี่ย ไอ้ตรงพวกนี้จะแข็งมาก สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ ว่าพลอยทำอะไรกัน อันนี้นะคะ เป็นซังข้าวโพดที่สมมุติว่าเราตากแดดแห้งแล้ว ซึ่งเอาจริงๆต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ เอาให้มันแห้งจริงๆเนี่ย ประโยชน์ที่เราจะทำได้เนี่ยนะคะ ปกติเนี่ยพอเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งนิดนึง แล้วก็ใช้เกาเลยค่ะ อันนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วมันจะแห้งมันจะแข็งนะคะ ว่าเกาเลย เกาเกา เอาไว้ขัดไอ้พวกขี้ไคลขัดอะไรพวกนี้ค่ะเกา ใครเป็นหิดเนี่ยนะคะ หรือเป็นพวกแบบสันนิบาตลูกนก เกาหัวบ่อยๆ มีแผลเนี่ย พยายามอย่าไปใช้เล็บนะคะ เล็บแข็งเอาประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เกาไปเรื่อยๆ หัวล้านหน่อยเกาง่ายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะมีประโยชน์มาก คันก็เกา บางคนนะคะ นี่เป็นไอเดียของคนญี่ปุ่นนะ เห็นเขาเอาไม้เสียบเข้าไปต่อสายให้ยาวนิดนึง นี่เกาไปถึงร่องก้นข้างหลังเลย ดีมากเลยค่ะ และเดี๋ยวนอกจากการเกาแล้วเนี่ย เราไปเกาส่วนอื่นของบ้านได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เกาอะไรได้อีก อ่ะ เรามาดูสิ่งที่เราทำได้ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ ขัด ขัดไปเลยค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ มันสามารถทำลายพวกคราบไขมันที่มันเกาะอยู่ตามซิงค์ตามจานตามอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยขัดไปเลยค่ะ เนี่ยดูเสียงเลยค่ะมันแข็งขนาดไหน อันนี้ขนาดยังไม่แห้งดีนะคะ นี่ขัดไปเลย นี่พอเสร็จแล้วลองดู ลองเอาน้ำราดดู นี่อันนี้เป็นเหมือนแบบชีวภาพนะ คนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบคิดอะไรที่มันแบบเก๋ๆอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถใช้ทำความสะอาดพวกอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรได้เลยเนี่ย ลองดูเลยเพราะว่าหลังจากนี้นะ คนขายข้าวโพดตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยอาจจะขอ สั่งข้าวโพดคืนเพื่อเอามาขายต่อ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอาใช้แค่พอประมาณพอนะคะ ไม่ต้องเก็บเป็นสิบปีนะคะ ไม่ได้มีค่าขนาดนั้น เสร็จแล้วเราทิ้ง จบ เจอกันคลิปหน้า บาย อ่า รู้สึกว่าชอบใจกับทางรายการไหมคะ ถ้าเผื่อว่าชื่นชอบแล้วก็อยากดูอีก อย่าลืมกด subscribe มาที่นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ ฮะ หุมาอยู่ตรงนี้แล้ว ยังไงลองกด subscribe กันมานะคะ จะได้อัปเดตว่าเรามีคลิปอะไรดีๆของอาทิตย์นี้กันบ้าง บ๊ายบาย